สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราจะมาพูดเกี่ยวกับการแก้ปัญหาโดยใช้ Operation Research นะคะ โดยสมาชิกของกลุ่มเรานะคะมีดังนี้นะคะ ดิฉันนางสาวปทุมวัน ศรีแก้ว รหัสนิสิต 62010216004
สวัสดีค่ะ นางสาวจุลาลักษณ์ เกษมสุข 62010216011
สวัสดีค่ะ พัชรพร เอกตาแสง 62010216012 ค่ะ
ดิฉันนางสาว Apitchaya Yuenkrathok รหัส 62010216010 ค่ะ ค่ะสำหรับการวิจัยดำเนินงานนะคะ เป็นการประยุกต์ใช้ระเบียบวิธีวิเคราะห์ขั้นสูงมาช่วยในการตัดสินใจ ในปัญหาต่างๆทำให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ทำให้มีความเสี่ยงลดลง สามารถพัฒนาระบบการดำเนินงานให้ดีขึ้น และนำไปสู่การประเมินหาทางเลือกที่ดีที่สุดค่ะ ค่ะ ในปัจจุบันนะคะ OR ถูกนำไปใช้ในวงกว้างทั้งภาครัฐและเอกชน ตัวอย่างปัญหาที่ OR ถูกนำไปประยุกต์ใช้นะคะ เช่น ในงานด้านอุตสาหการหรือ IE มีดังนี้ค่ะ
ค่ะ การวางแผนและการควบคุมการผลิตนะคะ ก็คือ Production Planning and Control หรือ PPC ค่ะ เป็นการวางแผนเพื่อใช้ในทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดให้คุ้มค่ามากที่สุด โดยใช้วิธีการ Optimization หรือการทำให้ได้กำไรสูงสุดค่ะ เช่น ความปริมาณความต้องการของลูกค้ามีเพียงพอต่อความต้องการของสินค้าค่ะ
สำหรับการบริหารการจัดการการขนส่งและการกระจายสินค้า การจัดเส้นทางเพื่อให้ได้ระยะทางหรือระยะเวลาที่สั้นที่สุด ภายใต้ข้อจำกัด เช่น เวลารับส่งที่กำหนดตายตัวโดยลูกค้า ความจุของรถบรรทุก จำนวนรถที่มี สภาพถนน และการปัญหาการจราจร การเปลี่ยนถ่ายระหว่างโหมดการขนส่งที่แตกต่างกัน ค่ะสำหรับการวิเคราะห์แบบหาตำแหน่งที่ตั้ง เช่น ควรตั้งศูนย์การกระจายสินค้าที่ใดบ้าง เพื่อให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ในการให้บริการ หากมีทรัพยากรอย่างจำกัด เช่น ด้านงบประมาณ ควรตั้งศูนย์บริการเท่าใด จึงจะให้บริการลูกค้าได้มากที่สุดค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะ การหาปริมาณสินค้าคงคลังที่เหมาะสมนะคะ บริษัทควรมีสินค้าคงคลังเท่าใดจึงจะเหมาะสม มีต้นทุนรวมต่ำสุด ทั้งค่าใช้จ่ายในการสั่งซื้อและค่าใช้จ่ายในการจัดเก็บรักษานะคะ ควรมีสินค้าปลอดภัยเท่าใดหากมีปริมาณความต้องการสินค้าไม่แน่นอนค่ะ
การจัดการตารางการผลิตสำหรับเครื่องจักรในอุตสาหกรรมนะคะ การจัดตารางหรือจัดสรรพนักงานในธุรกิจ บริการเพื่อให้สามารถยกระดับการบริการสินค้าสำหรับลูกค้าได้ หรือ การอาจการนำเอาตัวแบบแถวของเรามาใช้นะคะ เพื่อสามารถวิเคราะห์หาเวลาเฉลี่ยความยาวเฉลี่ยของแถวค่ะ
ค่ะ การพยากรณ์นะคะ การวิเคราะห์ข้อมูลและการพยากรณ์มักจะเป็นจุดเริ่มต้นของการวางแผนการตัดสินใจในทางธุรกิจค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแผนกลยุทธ์หรือแผนการตลาดนะคะ การพยากรณ์นะคะจะทำให้ทราบถึงแนวโน้ม สามารถ คาดการณ์ผลกระทบจากสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปได้ค่ะ การวางแผนการเงินนะคะ เช่น การจัดการพอร์ตการลงทุน การวิเคราะห์ความเสี่ยงสูง มีการใช้ตัวแบบการจำลองและทฤษฎีความน่าจะเป็นเพื่อช่วยในการตัดสินใจ เมื่อมีความไม่แน่นอนค่ะ เช่น หากผลตอบแทนสูง มักจะมีความเสี่ยงสูงตามไปด้วยค่ะ การจัดการพอร์ตการลงทุนอย่างไร ให้มีความเสี่ยงต่ำที่สุด และให้ผลตอบแทนอยู่ในเกณฑ์ที่ต้องการค่ะ
ค่ะ การบริหารการจัดการโครงการเพื่อให้เสร็จตามกำหนดเวลาที่กำหนดนะคะ หรือล่าช้าน้อยที่สุด ควรทำก่อนหลังหรือพร้อมกันหรือเลือกขั้นตอนใดที่สำคัญมากที่สุดในการทำค่ะ จะไม่มีผลกระทบต่อเวลาค่ะ
การวางแผนนโยบายของภาครัฐและสาธารณประโยชน์ เช่น การจัดการโลจิสติกส์สีเขียวเพื่อความยั่งยืนของทรัพยากรและใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ การวางแผนให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยจัดสรรทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดให้ศูนย์ความช่วยเหลือค่ะ
ค่ะและจะเห็นได้ว่านะคะ การประยุกต์ใช้ OR นะคะ กว้างขวางมากเลยนะคะ เช่น ในทางธุรกิจ วิทยาการการจัดการ การจัดการโลจิสติกส์และโซ่อุปทาน วิศวกรรมการเงิน วิศวกรรมอุตสาหการค่ะ สรุปนะคะ การวิจัยดำเนินงานนะคะ สามารถนำมาช่วยในการวางแผนในการตัดสินใจปัญหาธุรกิจที่ซับซ้อน เพิ่มประสิทธิภาพให้ผลประกอบการที่ดีขึ้นนะคะ ประเมินและจัดการความเสี่ยง ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศนำข้อมูลมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด วางแผนระยะสั้น กระบวนการงานวันต่อวัน รวมถึงแผนระยะยาว แผนกลยุทธ์ เพื่อให้เกิดความได้เปรียบในการแข่งขันค่ะ
ค่ะสำหรับกลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ